ครับผมเซียนเฮียวครับ
ครับสวัสดีเอฟมินเอซีทุกท่านนะ
มาหาพ่อโค้งสุดท้ายที่พ่อมือนี่
ว่า
งวดแรกได้หนีที่มาก
<laughs>
อ่ารอบสองทุกเทื่อนี่รอบเดียวจบเลย
แมน
<laughs> พอดี คือเป็นจังซี่พ่อ เอฟ ซี เพิ่นกะที่เพิ่นติดตามแนวทางของพ่อก็คือเน้นๆก็คือเป็นเลขชุดบนเนาะพ่อเนาะ
แมน
เพิ่นว่าเลขมันเข้าดีอยู่ให้ว่าน้อยมากน้อยน้อยนักน้อยนาที่สิรุดแต่ว่าเลขมันคือหลายแท้วิ่นว่าซั่นอยากนำก็นำบ่ไหวว่าซั่น
เออ
ให้พ่อเซียนเฮียวเน้นให้ในเปียงคัดตัวเน้นๆออกมาหลอกออกมาใหม่ในแอดว่าซั่น เพิ่นว่า ผมก็เลยได้มาอีกรอบสองโค้งสุดท้าย <laughs>
เออ
เป็นจังไดพ่อแต่คือว่าวันนี้
บ่คืออยู่บ่ คืออยู่ดอก
วันนี้ดีครับ
วันนี้ก็ได้
โอ้คือล่มดีแท้นะ
แต่
เดี๋ยว แต่ว่าโตคัดเน้นคัด ตอนแรกก็มีมีวงไห่อยู่เนาะพ่อ
แม่นวงให้สิบสองหาง
มีมีวงไห่อยู่สิบสองหางบัดนี้ ก็เลยว่า ลองคัดออกมาเบิ่งไหม เดี๋ยว เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งชุดเต็มก่อน อันนี้เป็นชุดเต็มเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ตัวพวกเลขเด่นอ่าเด่นหกเด่นแปดร่องเจ็ดหลักสิบเด่นศูนย์หกนี่ยังคือเก่าบ่พ่อ
ยังคือเก่าบ่เปลี่ยนแปลง
บ่มีการเปลี่ยนแปลง
แม่นเพราะว่า
คำนวณแล้วเสร็จสับ
คำนวณแล้วคือคำนวณเลย
ครับ อันนี้มันที่พอวงไห่แดงๆเมื่อนั้นพ่อเด่นตัวนี้ไว้ให้ศูนย์หกเน้นกว่ามูที่มารอบที่แล้วครับ
อืม ศูนย์หก
ครับ เน้นกว่ามู ตัวที่วงไว้ให้กะสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสองตัวเนาะ
เอา
ที่ที่วงไว้รอบแรก
รอบแรกสิบสองแต่รอบที่สองนี่
เอาสักหางดีพ่อ
เอาหกกันละฮ้อนละ
เอาหกเนาะ
แม่น
คัดเดี๋ยว พ่อ ตัวที่จะลงทุนพ่อคัดไว้แล้วมัน
คัดแล้วคัดแล้ว
คือมันลงทุนไปเรียบร้อยละ
ลงไปแล้วเลย
บ่
ลงไปแล้ว
ลงไปแล้วตี
ช่วง เต็มเต็มแล้วเต็ม นั่นนะเต็ม steam แล้ว
เต็ม steam แล้ว
แม่น คือซุ่มนี่แหละ
ครับให้ว่าจบเรียบร้อยแล้วตอนนี้คือล่อรับ
รออย่างเดียว
ล่อรับเงินอย่างเดียวโอ้ยรวดเร็วทันใจอีหลี
รออย่างเดียว
ครับแต่ว่างวดนี้พ่อเลขดังสิบแปด
นั่น
กับศูนย์เจ็ด
อืมนี่ล่ะ
ดังดิ
เนี่ย
เขาว่าเน้นเน้นเน้นอยู่บ่อยู่ในในสองตัวเน้นบ่คุณพ่อ
เน้นก็เขาเน้นแม่นเขาเน้นเพราะว่าเทื่อที่แรกมัก
บ่
นี่มันบ่
ครับ
วันนี้มา ไปเบิ่งฟอร์มเก่ามันผมไปเบิ่งฟอร์มเก่ามัน
ไปเบิ่งฟาร์มเขาที่มันเคยออก
ที่มันเคยออกมามันเลยมาเข้าสองตัวนี้ผมก็เลย นั่นมาแต่ตัวนี้ก็บ่ทิ่มคือเก่า
บ่ถิ่มคือเก่า
มัน มันมาอันนี้ เพราะว่ามันมาตัวนี้ ก็สิบ่ได้ทิ่มเธอมันกอดข้อมากันคืองวดที่ผ่านมาจังซี่นะ
อ๋อ คือเลขหลักสิบของพ่อนี่มันมักจะกอดข้อกันมา
นี่เพอเพอนี่จะสิบเออหนึ่งศูนย์นี่มันจะกอดข้อกันมากยังบ่รู้เลยเนี่ย
นะครับ หนึ่งหกศูนย์หกจังสี่บ่
เออ หนึ่งหกโอนบ่หนึ่ง สิบซื่อๆอืมศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์จังซี่นะ
โอ้สิบ เพื่ออาจสิกอดข้อกันมาอยู่ในหันกับเปลี่ยนไปได้คือกันแม่นบ่
ก็จังว่าเห็นบ่บางหันห้าศูนย์เก้ามันบ่มันก็
ครับ
โอ้ห้ากับศูนย์มากอดกันนะ <laughs> นี่
ครับ
หรือมันสิกอดตัวหลังงวดนี้ก็บ่ยังบ่รู้ แต่เบิ่งรอบที่ผ่านมานี่เนาะอ๋อรอบปีนี่
ครับ
คำมันมาศูนย์ห้าแล้วมันจะมาศูนย์หกกับสิบห้า เนี่ย
มาศูนย์หกกับสิบห้า
แม่น
โอ้ก็เป็นตัวเลขที่พ่อคัดเน้นๆไปลงทุนนี่มันบ่พ่อ
แม่น
เอาเอาเดี๋ยวให้เพิ่นเบิ่งโลดนี่ชุดที่พ่อคัดเน้นๆไป ปึ๊บ นี่
นี่ละ
บาดนี้บ่หลายหางโลดดิบาดนี่บ่แม่นชุดเต็มเด้อครับบาดนี้นี่คือเป็นชุดคัดของบอเซนเฮียว
หมด ซื้อซื้อไว้แล้ว ก็ออกมาก็เป๊ะรถเนี่ย
เป๊ะเลย
เป๊ะเลยลอตเตอรี่ก็มี
ครับ
ออกล่างออกบนก็ได้คือเก่า
ครับ
แต่ร่องมันหกหนึ่งกับสิบสี่
เป็นตัวกัน
ตกกันไม่ เพราะว่าย่านหกหนึ่ง
ถ้าหกหนึ่งนี่ก็คือกอดข้อเลยดินี่พ่อ
แม่นเนี่ย
ครับถ้าหกหนึ่ง
เนี่ย โตกันกับกันมาใส่นี่แหละ
ครับ แต่แต่ว่าหกหนึ่งก็เป็นได้ทั้งหกหนึ่งหนึ่งหกมันบ่เพราะว่ามันเป็นหลักสิบได้ทั้งสองตัว
แม่น แม่น หกหนึ่งหนึ่งหก หมายว่าสามตัวนี่มันจะเป็นหลักสิบ
ครับ
บนล่างเลยล่ะ
ครับเป็นหลักสิบทั้งบนทั้งล่าง
มันมันจะแล่นบนล่างเลย
อืม อันนี้คือชุดคัดเน้นๆนะครับ
คัดเน้นแล้ว
บาดนี้
เอฟ ซี ไปหาซื้อมันได้
<laughs>
ว่าที่ว่าโอ้ยเอาแต่เลขดังมา
เอา
<laughs> ให้ซื้อมันอยู่ในสูตรใหญ่น่ะครับ
มันอยู่ในสูตรเฮ็ดจังไดติ
เออมันอยู่ในสูตรแล้วโอ้สุดยอดอีเลยสูตรของปูเน่า
ครับ
ผมยอมรับเลยจักปีแล้วแต่มาเนี่ยแต่ก่อนมาเนี่ยผมก็ถือมาตลอดเนาะ
ครับ
แต่มันบ่ถือเทื่อหลายๆมันเลขหลายตัว
ครับ
แต่เขาก็พอได้อยู่ได้กินจังซี่นะ
ครับ
ก็พอได้อยู่ได้กินน้ำมันเขา แต่ก็ยอมรับอยู่หังเทื่อก็ ผิดย้อนผิดหน่อย
ครับ
สิบงวดไม่ผิดสองหรือสามเนี่ยเท่านั้น
ครับ
เพราะว่ามันก็มีกำไรอยู่ถ้าเขาเล่นไป
ครับเฮาก็คือ เวลาถ้าอยากเน้นอยากนั่นเฮาก็คัดเอา
เออ คัดเอาแต่เดี๋ยวนี้
ครับ
คือว่าเน้นเนี่ยก็มีหลักนั่นหลักนี่เขามาอาจารย์นั้นอาจารย์นี่ก็
ครับ
เลยมาเน้นใส่กัน
มานี่พอในหกตัวนี่ตัวใดเน้นกว่าหมู่ครับ
ตัวเน้นข้างๆนี่ก็ มันจะมีสิบห้ากับศูนย์หก แต่ผมเน้นข้างๆแม่น
เน้นคักๆบ่ อืม วงตัววงใดบ่พ่อ
ได้ครับวงวงเลย
วงใดแมันบ่
แม่น
ตัวนี้คือตัวเน้นคักๆมันบ่
อืมเอาจากสามหางซะ
เอาสามสามหางก็ได้พ่อ
อ่าเอาศูนย์เจ็ดนำ เออ นี่ละมักสุดๆเลยเขาออกมาเลย
ครับ
ได้ไหม มันจะหกมันเด่นก็จิมักศูนย์หก
ครับ หกมันเด่นแห้ง
หกมันเด่น
จากสูตรคำนวณสูตรนี้เนาะพ่อมันบ่
แมน
โอ้ยมันยังคือเป็นสีจังสีแหละวะ
ฝนตก ฝนตกจะได้เขียนไหมเขียนไหมแล้วจะได้
ฝนตกใส่บ่
ไปก๊อปปี้ไว้ปีหน้าก็จะได้ใส่งั้น
ครับ อืม
ว่า
ให้ว่าหกนี่มาทุกอันเลยหก
แมน
หกหก นี่ก็มีแต่หก นี่ก็หก พ่อก็เลยว่าเม็ดเดียวคือหก
เออเม็ดเดียวคือ
ครับเม็ดเดียวคือหก ครับเพราะมันมากกับสูตรคำนวณ
คำมันจะเข้าสูตรนะว่า
ครับ โอ้แต่ว่าหลายสำนักกับฟันหกมากคือกันนี่พ่อ
งานบ่
ครับฟันหกมากคือกัน แต่ว่านี่แหละ
คำมันเข้ามาอย่างสี่คิดว่าน่าจะบ่พลาดนะเพราะว่ามัน ความเก่ามันเห็นหลายหลายเทื่อแล้วคำมันเข้าซ้อนกัน
ครับ แต่ว่าอีกอีกจุดหนึ่งงวดนั้นมันเข่าอีหยังเกาะสามตัวแตกศูนย์หกเก้าบ่ห
เออนี่
มันอยู่ตรงนี้แล้วพอเนาะ
นี่นี่นี่
อย่าลืมว่าเจ็ดหกสองมีคือกันเด้นี่หกสองนี่
แมน
นี่หกสองก็มีคือกันดิ
อืม เน้นให้อยู่แล้วนะ
ครับ อยู่ในชุด อันนี้ก็คือชุดเน้นๆแต่ว่าสามหางนี่เน้นลงไปอีก
เน้นกว่าเก่าสามหางนะเน้นกว่าเก่า
เน้นก็เก่า นะครับ จาก ทั้งหมดเท่าไหร่นะสามสิบ สามสิบกว่าเนาะพอเนาะ
สามสิบเจ็ด
สามสิบเจ็ดครับคัดออกมาเหลืออยู่
ทั้งหมด หก
หกหางแต่ว่ามีตัวกันให้อีกสองหาง
อืม
แล้วก็มันเน้นลงไปอีกสามหาง
ตัวเน้นๆคือสามหาง
ครับ แต่ว่าตัวที่พ่อเน้นหนักที่สุดกะ หนักสุดๆกันนี่แหละเนาะ
แม่น
ให้ว่าเป็นตัวให้ว่าลงทุน ถ้าออกตัวอื่นกะ
<laughs>
พ่อได้ถ้าออกชุดอื่นกับพ่อได้
ได้อยู่สุดอื่นก็ได้เออ
ได้อยากได้กิน <laughs> แต่ว่าสิได้กำไรหลายก็คือถ้ามันมาตัวเน้น
เออมาตัวเน้นได้กำไรหลายอยู่
ครับ
มาตัวเน้น เพราะ ตัวนี้ ลอตเตอรี่นั่นก็ ซื้อไว้แล้วตัวนี้ก็ซื้อไว้แล้ว
ครับ
ตัวนี้ มีใบเดียว ในใบเดียวหาซื้อ
ศูนย์ศูนย์เจ็ด ได้ใบเดียว
แม่นหมดทั้งอำเภอได้ใบเดียว
ศูนย์เจ็ดนี่ที่ อันนี้ได้ใบเดียวเพราะแต่ว่าตัวนี้หาบ่ได้เลย
อ๋อตัวนี้หางจังแล้วนะ
<laughs> จังครับตัวนี้นี่ โอ้ ผมกับแวะอำเภอเพ็ญผมก็ไปหาคือกันนี่ไปหาอยู่พี่บุญรักก็ไปหาโอ้แต่ว่าโซเชียลนี่ เนาะ
เร็วเนาะเร็ว
เร็วอีหลีครับเร็วอีหลี
เร็ว เออ
แต่ว่าวันนี้มันดังครับโพดนี่มันสิเป็นยังไงบุ
อืม
แต่ว่าก็อยู่ในนี่ล่ะแต่ว่าคืออยู่ดอกเลขงามอยู่ ครับเลขงามอยู่ เอาจังไดก็
คือว่าน่าจะ เออ
ส่งงวดนี้เป็นไงพ่อส่งมั่นใจพอหลังลงทุนไปแล้ว
ส่งมั่นใจอยู่งวดนี้
ครับ
มั่นใจอยู่
ครับบ่มี ฝันดี
เออ
วันนั้นแน่บ่
เพราะว่า
หลังลงทุน
พี่ชายพี่ชายก็ตายไปวัง เมื่อวานเมื่อก่อนนี่เฮ็ดปราสาทของกูแล้วมื้อนี้
เอาอยู่บ้านไหน
อยู่ นนค่ำนี่ขึ้นไปโน่น
ครับ โอ้
พี่ชายน่ะ
ครับ
ใส่ นี่นำกันสองคน ลูกคนละพ่อละแม่มันหลายคนอยู่
ครับ
<laughs> แต่ลูกพ่อนี่แม่นี่มีสองคน
ครับ
เลย
โอ้งานหัวกันแล้ว
งานของคนแล้วเห็นบ่บักหลานหัวโล้นๆเนี่ย
ครับ โอ้เพิ่นบวชจูงบ่
แม่น
อืม
บวชอยู่ ก็เลยว่านั่น
เอาแต่ว่าหลังลงทุนไปแล้วก็ฝันดีอยู่ล่ะติ
ฝันดีอยู่
ครับ
มันอาจจะข้อกับโศกมันอาจจะมานำกัน
ครับ
คิดว่า
อืม
ฟ้าโล่งก็ไปแล้วเมื่อคืนนี่
เอาไปจังไหนคือวางซั่น
ฟ้าโล่งนี่สองหาแม่นบ่พากันซื้อเลขเล่าเมื่อคืนนำนะ
ครับ โอ้ ไปลาว
ไปเล่าแล้ว ยังหกหก
เอาหกอายุเพิ่นบ่
อายุอายุเพิ่น หกหก
โอ้อายุเพิ่นหกหกติ
เนี่ยเห็นบ่เนี่ยหกหกก็จะซื้อไว้เยอะดอก
อยู่ในสูตรมันน่ะติ
เออในสูตรมันก็ขึ้นพอสูตรหกหกกับหกห้าเด้อวะ
ครับ
<laughs>
<laughs> อายุหกสิบหกติเลขฟ้าโลงสองหาไปลาวแล้ว
ไปเล่าแล้วเมื่อคืนเนี่ย
อ๋อหาเทื่อเพิ่นมาให้โชคให้ลาภเนาะ
เออเธอคนให้โชคเลย
ครับ
ซื้อกันไว้อยู่
หกหกกว่าติ
หรือว่าที่ศูนย์หกหกศูนย์นี่ก็เป็นไปได้เพราะว่าคนตายเนาะ
ครับ
<laughs> ก็ ก็ตีไปมันก็หลายอย่างคือว่าล่ะ
แมนแมนแมนอันนี้เฮากับ
อันนี้เขาเฮ็ดน้ำสูตรเขาว่าน้ำสูตร
ว่ากันไปตามสูตร ครับเลขสูตร ว่ากันไปตามสูตร
ที่เคยถือมาเนาะ
ครับผม
ที่เคยเฮ็ดมามันก็
มันก็ได้อยากได้กินน้ำมันอยู่
ก็พลาดมันก็พลาดอยู่ดอกมันนั่นส่วนหน่อยพลาด
<laughs> เพราะ ครับ
เพราะว่ามันเป็นเลขหลายตัว
ได้ค่าอยากค่ากินได้ค่าดำหน้าอย่างนี้เนาะพอเนาะ
อ่า
เอาโอเคครับผมจังใดก็ได้แล้วเด่นเด่นเน้นสามหางนะครับ
พอได้อันนั้น
เด่นเด่นเน้นสามหางศูนย์หกศูนย์เจ็ดหนึ่งห้านั่นแหละจังใดก็ให้ เอฟ ซี เพิ่นไปพิจารณาเบิ่งถ้าบ่มักอยู่ในชุดหน่อยก็ไปจับเอาในชุดใหญ่ก็ได้
อ่า
<laughs> ครับผม
ผู้ใดมักอยู่ในส่วนใหญ่ก็เลือกเอาก็ได้
ครับ เอาโอเคครับพอจังใดก็สั้นมือนี้ก็สิรบกวนพอซ้ำนี้นะครับขอบคุณพอหลายๆครับ
ครับสวัสดีครับ